ท่านสาธุชนผู้มีความสนใจในธรรมทั้งหลายการบรรยายประจำวันเสาร์แห่งภาคมาพระบูชาเป็นครั้งที่สิบสามในวันนี้อาตมาก็ยังคงกล่าวเรื่องคู่มือ,อการศึกษา ธรรมะต่อไปตามเดิมแต่มีหัวข้อเฉพาะในวันนี้ว่าศึกษาในส่วนปฏิเวทในครั้งที่แล้วมาในบรรยายใยหัวข้อว่าบวดอยู่ที่บ้านหรือเป็นพระอยู่ที่บ้าน ส่วนในวันนี้ก็จะพูดถึงการบวชอยู่ที่วัดหรืออยู่ในป่าซึ่งเป็นของตรงกันข้ามเพื่อว่าจะได้เปรียบเทียบกันดูแล้วจะได้เห็นความแตกต่างจะได้ถือเอาประโยชน์ของการบวชชนิดที่ตัวประสงค์หรือต้องการนั่น ได้มากที่สุดเท่าที่จะมากไล้ <c oughs> เดี๋ยวนี้มันยังมีอะไรคนเปกันอยู่บวชอยู่ที่บ้านก็ยังไม่สำเร็จประโยชน์บวชอยู่ที่วัดก็ยังไม่สำเร็จประโยชน์บวชอยู่ที่บ้าน ทำเหมือนอยู่ที่วัดบวชในบวชอยู่ที่วัดทำเหมือนบวชอยู่ที่บ้านมันก็คล้อยกันเห็นดังนั้นน่าจะพูดให้ชัดลงไปว่าอย่างไรเรียกว่าเป็นการบวชและอย่างไรเรียกว่าบวชอยู่ที่บ้านอย่างไรเรียกว่าบวชอยู่ที่วัดคำว่าบวช นี่ได้พูดกันมาแล้วว่าเป็นการเว้นหรือการไปหมดจดจากภาวะของผู <cier ahn na inhos> <cle an suggests> ้ไม่บวชหรือคราวาสจึงต้องมีอะไรเป็นหลักเกณฑ์สำหรับผู้บวช ที่นี่ก็มีผู้ที่ไม่อาจจะบวชเช่นผู้หญิงไม่อาจจะบวชเป็นพระอยู่วัดหรืออยู่ป่าแล้วก็ยังมีวิธีที่จะประพฤติปฏิบัติให้ได้รับประโยชน์ไม่น้อยกว่ากันจึงเอาใจความสำคัญของการบวชมาประพฤติกระทำอยู่แม้ว่าอยู่ที่บ้าน โดยรูปร่างมันจะเหมือนกันไม่ได้แต่ความหมายมันอาจจะเหมือนกันได้คือการทันใจให้ออกมาเสียจากสิ่งผูกพันแม่บวชแต่ก็ยังมีจิตใจผูกพันอยู่ในเรื่องของกิเลสหรือเรื่องของ ชาวบ้านมันก็ไม่เป็นบวชแม้ว่าไม่ได้บวชแต่มีจิตใจออกมาเสียจากเรื่องผูกพันเหล่านั้นได้มันก็เป็นการบวชบวชอยู่ที่บ้านหรือบวชอยู่ที่วัดนั่นจึงไม่ค่อยจะสำคัญอะไรนักแมันอยู่ที่เรียกว่าบวช ในรั้งก่อนๆเราได้พูดกันถึงคู่มือการศาึกษาปริยัติโดยยืดยาวและต่อมาก็พูดถึงคู่มือทังการปฏิบัติในวันนี้ก็จะได้พูดถึงคู่มือสำหรับการปฏิเวทการเก็บเกี่ยวผนของการปฏิบัติก็ลองตั้งใจทำให้สำเร็จประโยชน์ อีกสักครั้งหนึ่ง <c oughs> ในที่นี้ก็จะเอาพระบาลีสูตรหนึ่งมาแสดงเพราะว่าถ้าท่านมีหลักเกณฑ์กันอย่างไรในการที่เรียกว่าเป็นผู้บวชพระบาลีนั่นมีใจความว่าเจ้พุทธเจ้า ได้จัดกับภิกษุทั้งหลายให้รู้จักความหมายหรือเจตนารมอุดมคติของการบวชที่แท้จริงจัดว่าภิกษุทั้งหลายถ้ามีใครมาพูดขึ้นว่าเป็นผู้ที่ได้บรรลุอรหัตพระพเจ้ารู้ชัด ชาิสิ้นแล้วพรมัาจย์จบแล้วกิจจ่ควรทำทำเสร็จแล้วกิจอื่นที่ต้องทําไม่ได้มีอย่างนี้ดังนี้เธอทั้งหลายไม่ไม,ไม่ไม่ควรคัดค้านนะเธอทั้งหลายก็ไม่ควรจะยินดีรับเอาคือเชื่อตามนั้นแต่ควรจะถามปัญหาแก่บุคคลผู้กล่าวเช่นนั้น ตืบต่อไปว่าท่านผูมีอายุท่านรู้อย่างไรท่านเห็นอย่างไรท่านจึงถอนเสียจได้ซึ่งอาหังการมามังการมานานสัย <c oughs> ในกายนี้และในสิ่งอื่นที่อยู่นอกกาย นี่เราไม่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 คัดค้านหรือไม่รับยอมรับว่าเขาเป็นพระาอารหันตแต่เราก็จะตั้งปัญหาถามว่ารู้อยู่อย่างไรเห็นอยู่อย่างไรจรึงถอนความเคยชินแห่งความยึดถือว่าเราว่าของเราออกไปเสได้ นี่หมายความว่าอาการบวชนั่นคือการปฏิบัติประพฤติพรหมจรรย์นั่นมันมีความหมายอยู่ที่ว่าจะถอนเสียซึ่ง <c oughs> ความเคยชินแห่งความสำคัญว่าเราว่าของเราคำนี้ขอให้จำไว้ให้ให้แม่นยามให้คล่องปากให้คล่องใจ คือพูดได้โดยสะดวกคิดได้โดยสะดวกจำหรับสิ่งที่เรียกว่าอาหังการะมามังการะมานานุไยถ้าเรียกเป็นบาลีมันก็ยืดยาวอย่างนี้อาหังการะแปลว่าก็ะทำความสำคัญว่าเรามมังการะกระทำความสำคัญว่าของเรามานานุสยัยความเคยชินแห่งความสำคัญ แข่งการทําความสําคัญว่าเราว่าของเราคือตั้งแต่เกิดมันก็ทําความเคยชินว่าเราว่าของเราในทุกสิ่งทุกสิ่งทีงท่เข้ามาเกี่ยวข้องด้วยอย่างน้อยก็รู้สึกว่ามันเข้ามาในฐานะเป็นศัตรูของเราเอามันก็มีของเราทำความเคยชินมาเข้ามาในฐานะเป็นมิตร ที่หวังดีมีประโยชน์แก่เรามันก็ของเราแล้วมันก็มีตัวเราซึ่งจะเป็นเจ้าของสิ่งเหล่านั้นความคิดในลักษณะอย่างนี้มันมากมากมากเข้ามากเข้ามากเข้าทุกเพิ่มขึ้นเพิ่มขึ้นตั้งแต่เป็นเด็กทารกมาจนบัตรนี้คิดดูเถอะว่า ถ้าเป็นเรื่องของสนิมจับเกล็กรังแล้วมันจะหนาสักเท่าไรแล้วมันจะกัดกรอนในความสงบความถูกต้องแห่ง <c oughs> <c oughs> จิตใจนันสักเท่าไร <c oughs> ถ้าเราจะมี <c oughs> ความมุ่งหมายว่าจะ <c oughs> พขจัดเสียซึ่ง ความเคยชินของการสำคัญว่าเราว่าของเรานี่เป็นวัตถุประสงค์มุ่งหมายแล้วบวชอยู่บ้านก็ได้บวชอยู่วัดก็ได้บวชอยู่ในป่าก็ได้นี่เป็นข้อแรกเป็นสิ่งแรกที่พระพุทธเจ้าสัตว่าให้ใช้เป็นเครื่องทดสอบหรือ,อยังดูบุคคลผู้มาเปล่าเดี๋ยวนี่ว่า กรรมเจ้าเป็นผู้มีปรหมจรรย์จบแล้วจิตควรทำทำเส็นแล้วคือเป็นพระอรหัน์นั่นเอง <c oughs> ทีนี้ก็กตัดต่อไปว่าพิกจุดทั้งหลายธรรมดาผู้ที่มีแฮกิจ มันทำสำเร็จแล้วคือมีภาระของหนักที่ปลงลงได้แล้วมีประโยชน์ตนที่พึงได้ได้เสร็จแล้วมีความผูกพันในเพบในความเป็นต่างๆสิ้นสุดแล้วก็วจะพึงพยากรณ์แก่พวกเธอต่อไปว่า ดูก่อนท่านผู้มีอายุในการกอน,นั่นข้าพเจ้าเป็นคหัสถ์ครองเรือนเป็นคนไม่รู้ขั้นเมื่อพระตถาคตเจ้าว่างภาษาวกของพระตถาคตเจ้าว่างแสดงธรรมแก่ข้าพเจ้าอยู่ข้าพเจ้าได้ฟังธรรมนั่นแล้วมีศรัทธาในพระาคตาจ้า ขั้นประกอบด้วยศรัทธาในาาพระธรรมพทธเจ้ามันก็เห็นแจมแจ้งว่าคาราวาสเป็นที่คับแคบเป็นที่ไหลมาแห่งคุณลีบรรพชานั่นเป็นที่ว่างบรรพชาหรือคมจันนี่ผู้อยู่ครองเรือน จะประพฤติปฏิบัติให้ดีที่สุดเปรียบเหมือนสังที่เขาขัดดีแล้วนั้นไม่อาจจะทำได้โดยง่ายในบ้านเรือขนขะนั้นหนาเราคึงกรงผมแลเโนวดนุ่ง่มผ้ากาสายะออกจากเรือนถือเอาการบวชสองคนไม่มีเรือนเถิด เนี่ยการการรับการบวชได้เกิดขึ้นแก่คนผู้คร้องเรือนในความหมายว่าเขาได้รู้เพราะได้ฟังธรรมะจากพระตถาคตเจ้าบ้างจากสาวกของพระตถาคตเจ้าบ้างว่าอะไรเป็นอย่างไรอะไรเป็นอย่างไร คือวความทุกข์เป็นอย่างไรเหตุให้เกิดทุกข์เป็นอย่างไรตามในแห่งอริยสัจสี่เป็นต้นแล้วก็มองเห็นด้วยปัญญาของตนว่าเป็นความจริงอย่างนั้นเห็นเป็นความจริงอย่างนั้นก็มีความเชื่อมีความเชื่อในพระตถาคตเจ้าก็คือมีความเชื่อในคำสอนของพระตถาคตเจ้านั่นเอง